คือคือคือที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ ตื่นขึ้นมาโอ้อะไรวะภาพมันเลือนแรงเอ้ยนี่มัน น้องเจ้าชายนี่ว่าเออไม่มีหน้าตาไงเพื่อนเราต้องเอาชีวิตรอดที่นี่ให้ได้เว้ย เออ ออกยังไงวะ เออออกออกไม่ได้ โอ้ยใครมันยิงปืนเล่นวะ ออกไม่ได้น้องเจ้าชาย โอ้ยโอ้ยใครมันยิงปืนวะ เราเราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ออกยังไง เอาเอาเอามาตีเลยเอาเอาอะไรวะเอา cutscene เฮ้ย ในป่านั้นมันมีอะไรไม่รู้แปลกๆประหลาดเฮลิคอปเตอร์จะมารับคุณในเจ็ดวัน โอเค เอาเป็นว่าเราเราซิกมาก่อนแล้วกันอืม อืมอืมช่วยกันตัดไม้อืม อืมหุยโหโห เราเราต้องฆ่าสัตว์ป่าด้วยนะ แล้วที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย หุยไม่มีสัตว์ป่าสักตัวเอ้ยนี่ไง สัตว์ป่า ยิงแป๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ตั้งหกนัดแนวโอ้โหกินกินกระสุนปืนไปหกนัด เก็บเกี่ยวแบบ เก็บเกี่ยว อุ้ยได้หนังมาแล้วได้เนื้อกวางดิบอืมอร่อยมาก น่าจะอร่อยมากเลยนะทุกคน อุ้ยได้ได้ของมาละมา น้องกันกันการโทรด้วยเสียงอะไรวะเนี่ยน้องกันกัน <laughs> กัน เออเราเล่นเกมอยู่อะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเรายังไม่รับแล้วกันนะ ไม่นะกัน อืม มีอะไรให้เราทำไหม เราเราต้องไปล่าล่าเนื้อกวางอีกอะ อืมเอาเอาเป็นว่าเราวางสายก่อนแล้วกัน อุ้ยมันมีเบอร์รี่ด้วย ฮึบ เก็บเบอร์รี่แบบ อุ้ยได้แล้วบลูเบอร์รี่ หืม น้องกันกันไม่ว่างเอา ไม่ว่าง โอ้ มามา เล่นต่อ โอเค เออ มันมีงานฝีมืออะไรด้วยอ่ะ มันมีงานฝีมือแบบ อื้อหือ เราเราสร้างไม่เป็นอ่ะอืม มีหนังเจ็ดหนังอะไรวะเนี่ย ไม่เข้าใจ อ๋อ เราเราจะไปเก็บไม้แล้วกัน พี่น้องกันตอบเค <laughs> มีอยู่หนึ่งไม้ เออ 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 เฮ้ยมันขโมย อย่าขโมยไม้ อย่าขโมยไม้ มันขโมยไปอันนึงอะไรมันเนี่ย <laughs> โคตรเลื้อนเลยเนี่ย อืม อร่อย อร่อย เบอร์รี่ นำน้ำนำ เบอร์รี่ หูเบอร์ เบอร์รี่แบบ เพิ่มน้อยมากอ่ะ อุ้ย ไงน้องเจ้าชายอ้อยเจ็บหัวใจวะอ้อ สร้างอะไรบางอย่าง เอ็งสร้างอะไรเนี่ยน้องชาย เอ็งสร้างอะไร หน้าไม่มี โอ้โห อะไรวะ แล้วจะออกยังไง What ไอ้น้องชาย เออ จะออกยังไง อะไร โอ้ย ตกใจ นึกว่าผี ใครวะเนี่ย เขาชื่ออะไรบ้าง อืม คนตัวดำๆชื่อไซมอน แล้วเบคอนชื่อฮอปปี้ น้องจับชาย ฮอปปี้ไซมอน จำเอาไว้ ฮอปปี้ อะไรนะ ฮอปปี้ไซมอน โอเค เลเดอร์ อันเลเดอร์คืออะไร ไปใกล้ ใกล้ตอนคืนแล้ว คุณ มันกำลังมืดขึ้น เพลง <laughs> อะไรวะโอ้โห นี่คือ นี่คือช่องทางในการซิกมาบอยฮะ อืม มี มี มีกวางด้วยอยากยิงซะเหลือเกิน อ๋อ เป็นแบบ โอ้ดูชมวิวอะไรแบบนั้นใช่ปะ โอ้ แล้วมันปิดทำไมอ่ะพื้ <laughs> จะออกยังไง อ่ะเฮ้อออก ฉันหิว ฉันควรจะกินพวกมันเหรอ กินเนื้อกวางดิบเลย โอ้เนื้อกวางดิบกินไม่ได้ ความหิวลดลง แล้วต้องทำไงอ่ะแล้วเราเราต้อง โอเค ขึ้นละขึ้นละแต่ทำไมเมื่อกี้มันลดลงวะมันน่าจะมีโอกาสลดลงอยู่ เออเออไม่อาหารอาหารไม่มี แย่แล้วไงน้องจับชัย น้องจับชัยฮือ ฮือฮือฮือ เบคอนอืมเองชื่ออะไรนะ ขอเดานะเองชื่ออืมอะไรวะฮอปปี้โอเคฮอปปี้ ฮอปปี้ไซมอนฮอปปี้ไซมอนฮอปปี้ไซมอนโอเคจำได้ละ เอ้ยไอไซไอไซมอนมาทำอะไรเนี่ยเอ้ย อย่ายิงปืนเล่นเอ้ยน้องต้องชาย ไซไซมอนเองเป็นคนดี เองเป็นคนดีมากเองไม่ได้ทำอะไรเลยเอ้ยขอบ้างดิเองกินอย่างเดียวเลยโอ้โหหมดละ ขออาหาร ใครมีอาหารบ้างขออาหารหน่อย <laughs> พีทพุท เออแล้วจะปากลัวอะไรวะเนี่ยโว้ยตกใจ นึกว่ามีอสูรกายมาอะไรวะไซมอน ฮอป ไซมอนทำล่าอะไรเนี่ย เออไซมอน <laughs> เดี๋ยวผีมันก็ขึ้นมาหรอก ขออาหารหน่อยน้องจุ๊บชาย ขออาหารหน่อยไม่มีอาหารกิน อะไรวะเสียงอะไร โอ้ยน้องจะ น้องจุ๊บชายเองทำอะไร ไอ้ฮอปปี้นี่หว่าเอ็งยิงอะไรฮอปปี้ เอ็งยิงเอ็งยิงกับเอ็งยิงหน้าบ้านทำไมเอาอะไรวะน่ะตัวอะไรวะน่ะ เอาเป็นว่าเราอยากลงจากหลังคาบ้าน Infinity Ammo น่าจะใช่แหละน่าจะ Infinity Ammo โอ้ย มันมันดังเกิน ใครมีอาหารบ้าง ห้ามห้ามลงไปข้างล่างนะเคยดูธี่หยดเปล่า โอ้ยอะไรเนี่ยฮอปปี้ไอ ไอไม่ใช่ดิฮอปปี้ฮอปปี้นั่นแหละฮอป ยิงเลย <laughs> ยิง ยิง เออ มีอาหารไหมอ่ะเพื่อน อะเฮือ โอ้ย อะไรทำไมเราไม่มีหัววะเนี่ย เอ้ย มันน่าจะหนาวกว่าปกติมาก มีใครมีอาหารบ้างอะ อาหารอยู่ตรงหน้าเราแล้วล่ะ โอเค เอา เอามันได้ละ เอามาได้ละ เอามา กินก่อน เอา กิน กินแล้ว เอา ขอขออีกตัว ตาย เรา เราไม่รู้วิธีการย่างเนื้อไงทุกคน เราต้อง เราจะตายแล้วเนี่ย เราต้องสุ่มดวงละ เพิ่มขึ้นด้วย เอ้ย เพิ่ม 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 เออ ไม่เพิ่ม ทำ ทำไงวะเนี่ย จะตายขออาหารหน่อย ชิด โอ้ย โอเคทุกคน รอ เราตายอีกแล้ว ไม่รู้วิธีการย่างอาหาร โอเค บ๊ายบายชาวโลก เราตายแน่ อะเฮือ ไม่น่ากินเลย มีบลูเบอร์รี่ให้ไหม เผื่อเรายังไม่ อะเฮือ แตกแล้ว โอ้โห โอเคฮะ บ๊ายบายทุกคน เราไปกันก่อน คือตาย อะไรวะเนี่ย โอ้ มันไม่มีใครให้อาหารเลยอีก โอ้ย ตาย โอเค บ๊ายบาย